สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ 51 ตัวเต็มนะครับณหอเทพสมุทรในตอนนี้ผู้อาวุโสมู่เอินนั้นก็ได้เรียกทุกคนมารวมตัวกัน ซึ่งทุกคนนั้นก็ได้มีสีหน้าท่าทางที่เศร้าเป็นอย่างมาก จากนั้นผู้อาวุโสมู่เอินก็ได้กล่าวกับผู้อาวุโสเสียนเป็นคนแรก เสียนจือเจ้าต้องจำเอาไว้ให้ดีๆ ระมัดระวังและใจเย็นอย่าทำอะไรอย่างประมาท ซึ่งทางด้านผู้อาวุโสเสียนก็ได้รับทราบแล้วก็เข้าใจแล้ว พร้อมกับก็ได้แต่งตั้งผู้อาวุโสเสียนเป็นผู้อาวุโสสูงสุดของหอเทพสมุทร จากนั้นผู้อาวุโสมู่เอินก็ได้กล่าวไปทางที่เซียนลินเอ๋อและทางด้านรองผอ.เฉียนตัวตัวพร้อมกับบอกให้แต่งตั้งฟ่านอีนั้นเป็นรองผู้อำนวยการของสาขาอาวุธวิญญาณ จากนั้นก็ได้บอกไปที่สวีซานซือและเจียงนานๆซึ่งก็เป็นการขอร้องส่วนตัวของทางผู้อาวุโสมู่เอินเอง ซึ่งผู้อาวุโสมู่เอินนั้นก็ได้ขอร้องให้ทางเจียงนานๆและสีซานซือนั้นเข้าร่วมกับสำนักถังกับพี่น้องอีก5คน ซึ่งทั้งสองคนนั้นก็ยินดีที่จะเข้าร่วมตามคำขอของทางผู้อาวุโสมู่เอินพร้อมกับเล่าว่าเมื่อนานมาแล้วสำนักถังนั้นถูกก่อตั้งโดยบรรพบุรุษถังซานมันเจริญรุ่งเรืองแต่ในรุ่นต่อมามันกลับเสื่อมถอยโรยลาลงโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นั้นยึดมั่นในความเป็นกลางจึงไม่สามารถช่วยสำนักถังจากการเสื่อมโทรมโรยลาได้ จากนั้นก็ได้กล่าวไปที่เป้ยเป้ยต่อว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเป้ยเป้ยนั้นมันอยู่ในสถานะกึ่งกลายพันธุ์และทางด้านผู้อาวุโสมู่เอินนั้นก็ได้ทำให้มันนั้นเป็นมังกรสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง จากนั้นก็ได้กล่าวไปที่หัววีเฮาระหว่างตรงต่อว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ภูมิใจที่สุดที่ได้รับหัววีเฮาระหว่างตรงนั้นเป็นลูกศิษย์พร้อมกับก็ได้บอกไปอีกว่าต้องช่วยเสี่ยวยาและเป้ยเป้ยนั้นฟื้นฟูสำนักถังกลับมา ซึ่งในเวลานี้เสี่ยวยานั้นได้หายตัวไปหลังออกไปจากโรงเรียนซือไหลเคอร์ต้องหานางให้เจอรวมไปถึงหมาเสี่ยวเทาด้วย เมื่อตอนที่พวกเจ้านั้นมีความสามารถแล้ว จากนั้นก็ได้บอกกับหัววิหาวไปอีกว่าเมื่อไปเรียนที่โรงเรียนจักรวรรดิสุริยันจันทราแล้ว ก็ให้เรียนรู้เทคนิคของอาวุธวิญญาณ จากนั้นก็ได้บอกให้ทุกคนนั้นพยายามหยุดสงครามและรักษาความสงบสุขเอาไว้ ซึ่งทางด้านหัววิหาวก็ได้บอกผู้อาวุโสมูเอินไปว่าเขานั้นจะไม่ทำให้ผิดหวัง จากนั้นผู้อาวุโสมูเอินก็ได้กล่าวต่อไปอีกว่า นี่เป็นคำสั่งสุดท้ายจากข้าพัฒนาสาขาอาวุธวิญญาณด้วยพลังทั้งหมดที่มี ถ้าหากว่าให้กำเนิดวิศวกรวิญญาณระดับ10ได้ เขานั้นก็จะเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งของหอเทพสมุทรและหลังจากที่ผู้อาวุโสมูเอินได้กล่าวจบ ร่างกายของผู้อาวุโสมูเอินก็ได้กลายเป็นมังกรทองศักดิ์สิทธิ์ล้อมรอบต้นไม้ทองศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ และก็ได้สลายหลอมรวมเข้ากับต้นไม้ทองศักดิ์สิทธิ์ของหอเทพสมุทรซึ่งในเวลาต่อมาหัววิเห่านั้นก็ได้เศร้าเป็นอย่างมาก และก็ได้ทบทวนแต่คำพูดของทางด้านผู้อาวุโสมูเอินและเขานั้นก็ได้รู้แล้วว่าควรต้องทำอย่างไรต่อไป และจากนั้นหัววิเห่านั้นก็ได้เตรียมทัวร์เดินทางไปแลกเปลี่ยนกับนักเรียนของจักรวรรดิสุริยันจันทราซึ่งทุกคนนั้นก็ได้พากันมาส่งหัววิเห่าในการเดินทางไปแลกเปลี่ยนในครั้งนี้ที่หน้าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ซึ่งทางด้านเซียวเซียวก็ถึงกับร้องห่มร้องไห้เลยนะครับจากนั้นทุกคนก็ได้อวยพรให้หัววิเห่าและหัววิเห่านั้นก็ได้ออกเดินทางไปพร้อมกับชายโถและนักเรียนคนอื่นที่ถูกคัดเลือก และก่อนที่หัววิเห่าจะไปนั้นหวังตงก็เหมือนอยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่กล้าที่จะพูดมันออกมา ตัดมาทางด้านถ้ำลึกที่อยู่กลางป่าชิงโต มังกรดำตี้เทียนนั้นเขาก็ได้คิดว่ามังกรทองศักดิ์สิทธิ์นั้นได้จบชีวิตลงแล้ว ยุคของมนุษยชาตินั้นสิ้นสุดลงแล้ว และเพียงไม่นานการแลกเปลี่ยนของนักเรียนแลกเปลี่ยนนั้นก็ได้เริ่มขึ้น ซึ่งทางด้านตัวแทนอาจารย์ของจักรวรรดิสุริยันจันทรานั้นก็เป็นผอ.จินหงเฉิน ส่วนทางด้านของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นั้นก็เป็นผอ.เหยียนเซาเจ๋อ จากนั้นจินหงเฉินนั้นก็ได้กล่าวขึ้นว่าข้าได้ยินมาว่าผู้อาวุโสมูเอินนั้นได้เสียชีวิตแล้วข้าขอแสดงความเสียใจด้วย และก็ขอแสดงความยินดีกับผู้อาวุโสเสียนที่ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นประมุขของหอเทพสมุทรจากนั้นนักเรียนของทั้งสองโรงเรียนก็ได้แลกเปลี่ยนตัวกัน ซึ่งทางด้านเซียวหงเฉินที่ได้เดินผ่านหัววี่ห่าวเขาก็ได้บอกว่าการแข่งขันในรอบต่อไปโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ข้าจะเหยียบจมอยู่ใต้ฝ่าเท้าของข้าเลย ซึ่งทางด้านหัววี่ห่าวเขาก็ได้บอกไปว่าเจ้าสามารถทำได้อย่างนั้นหรือโรงเรียนจักรวรรดิสุริยันจันทรานั้นถูกเหยียบย่ำมานับพันปี มันจึงทำให้ทางด้านเซี่ยวหงเฉินนั้นโมโหเป็นอย่างมาก ที่ได้ยินคำนี้ออกมาจากปากหัววีห่าวจากนั้นพวกหัววี่ห่าวนั้นก็ได้เดินทางมาถึงเมืองหมิงตูในจักรวรรดิสุริยันจันทราด้วยอาวุธวิญญาณในการบิน ซึ่งนักเรียนของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เมื่อเห็นทางเข้าของเมืองหมิงตูของจักรวรรดิสุริยันจันทราแล้วก็ได้ตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมาก และจากนั้นจินหงเฉินก็ได้เชิญให้ทุกคนเข้าไปในประตู ซึ่งระหว่างที่ทุกคนกำลังจะเดินเข้าไปในประตูนั้นชายโถนั้นก็ได้มองไปที่ประตูอยู่ และหัววี่เห่านั้นก็ได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งทางด้านชายโถนั้นก็ได้ตอบไปว่าเขานั้นได้เกิดที่เมืองหมิงตูแห่งนี้ หัววี่เห่าที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้ตกตะลึงอยู่เล็กน้อย พร้อมกับชายโถก็ได้บอกหัววี่เห่าไปอีกว่า เขาจะบอกเมื่อมีโอกาส จากนั้นทั้งสองก็ได้เดินเข้าไปในเมืองพร้อมกับคนอื่นๆ ซึ่งหลังจากที่เดินเข้ามาแล้วจินหงเฉินนั้นก็ได้บอกกับนักเรียนของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ว่า ทางโรงเรียนนั้นได้มอบหมายอาจารย์ให้กับทุกคนแล้ว และทางด้านอาจารย์หมาก็ได้อาวุธวิญญาณตานักเรียนใหม่ให้กับทุกคน ซึ่งในเวลานี้จินหงเฉินนั้นก็ได้มีธุระที่หอมิงเต๋อจึงจะขอตัวก่อน ซึ่งจากนั้นนักเรียนของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ก็ได้แยกย้ายกลับไปยังห้องพักของตนเอง จากนั้นหัววิห่าวนั้นก็ได้ตามแผนที่ที่อยู่ในตรานักเรียนใหม่ที่อาจารย์มามอบให้เมื่อครู่นี้จนมาถึงห้องของตนเอง ซึ่งหลังจากที่หัววิห่าวเข้ามาในห้องพักของตนเองแล้ว ในห้องก็ได้บอกให้หัววิห่าวนั้นเปลี่ยนชุดและไปรายงานตัวยังห้องปฏิบัติการ และเพียงไม่นานหัววิห่าวก็ได้เปลี่ยนยูนิฟอร์มของโรงเรียนจักรวรรดิสุริยันจันทราและเอาชุดยูนิฟอร์มของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นั้นแขวนไว้ พร้อมกับก็ได้กล่าวกับตัวเองว่า เขานั้นจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง เพื่อนำความรุ่งโรจน์กลับไปสู่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ จากนั้นหัววิห่าวนั้นก็ได้เดินมายังห้องปฏิบัติการ และก็ได้ใช้ตานักเรียนใหม่เปิดประตูห้องปฏิบัติการเข้าไป แล้วก็พบกับอาจารย์อยู่หนึ่งคน จากนั้นอาจารย์ผู้นั้นก็ได้ถามหัววีห่าวขึ้นว่าใช่หัววีห่าวหรือไม่ พร้อมกับอาจารย์ผู้นั้นก็ได้แนะนำตัวเองว่าเขาคือเฉินจือเหวิน พร้อมกับอาจารย์เฉินจือเหวินนั้นก็จะทดสอบหัววีห่าวหากว่าหัววีห่าวไม่ผ่านก็ให้หัววีห่าวนั้นไปหาอาจารย์คนใหม่ได้เลย ซึ่งหัววีห่าวนั้นก็ขอยอมรับคำท้านั้น และทางด้านอาจารย์เฉินจือเหวินก็ได้จับเวลา 15 นาที จากนั้นเวลา 15 นาทีก็เริ่มนับถอยหลัง หัววิห่าวก็ได้เดินไปยังโต๊ะทำงาน และก็ได้มีวัตถุดิบมากมายโผล่ออกมาจากโต๊ะ หัววิห่าวก็ไม่รอช้าได้เอามีดแกะสลักออกมาจากดวงตาแห่งโชคชะตาทันที และก็ได้เริ่มลงมือแกะสลักแกนเวทอย่างรวดเร็ว ซึ่งทางด้านอาจารย์เฉินจือเหวินที่ได้เห็นแบบนั้นก็คิดว่า 7 วงเวทใน 5 นาทีอย่างนั้นหรือเทคนิคช่างมีความปราณีตเสียจริง แต่แรงที่สร้างขึ้นด้วย 6 วงเวทแม้กระทั่งแร่ไทเทเนียมที่รู้จักกันในเรื่องความแข็งแกร่ง มันก็ไม่อาจจะต้านไหว มันจะถูกทิ้งทันทีหลังจากใช้แค่ครั้งเดียว ซึ่งทางด้านหัววิเห่านั้นก็ได้บอกกับอาจารย์เฉินจือเวินไปว่าเดี๋ยวเขานั้นจะแสดงให้เห็นเอง จากนั้นก็หันกลับมาทำงานของตัวเองอีกครั้ง และก็ได้เริ่มขึ้นรูปโครงเหล็กของหน้าไม้จูเก๋อและเพียงไม่นานหัววิเห่านั้นก็ได้ประกอบมันจนเสร็จ ซึ่งทางด้านหัววิเห่านั้นก็ได้ทดสอบยิงให้กับอาจารย์เฉินจือเวินดูทันที ซึ่งทางด้านอาจารย์เฉินจือเวินที่ได้เห็นการทำงานของวงเวทที่อาวุธวิญญาณที่หัววิเห่าได้สร้างขึ้นนั้น ก็ได้คิดกับตัวเองว่านี่มันเป็นวงเวทที่สามารถชาร์จอัตโนมัติได้ และการยิงในครั้งนี้มันก็ทำให้อาจารย์เฉินจือเวินนั้นตกตะลึงเป็นอย่างมาก จากนั้นจึงรีบเข้าไปหาหัววิเห่าทันที พร้อมกับเขานั้นก็ได้คิดอีกว่าหัววิเห่านั้นได้ใช้วงเวทชาร์จพลังล่วงหน้าได้จริง ซึ่งมันก็จะใช้โดยคนธรรมดาได้ มันเป็นแนวคิดที่ยอดเยี่ยมจริง ๆ จากนั้นก็รีบเข้าไปถามวิธีการทำกับหัววิเห่าทันที แต่หัววิเห่านั้นกลับถามกลับไปว่าข้าได้ผ่านการทดสอบหรือไม่ ซึ่งทางด้านอาจารย์เฉินจือเวินก็ได้ตอบไปว่านี่มันยิ่งกว่าผ่านการทดสอบ และบอกกับหัววิเห่าไปอีกว่า หากหัววิเห่านั้นเข้าร่วมกับโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทราเขานั้นจะพาหัววิเห่านั้นไปที่หอมิงเต๋ออันทรงเกียรติ เขานั้นจะฝึกฝนหัววิเห่าให้เป็นวิศวกรวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดในแผ่นดิน ซึ่งทางด้านหัววิเห่านั้นเขาก็ได้ขอบคุณกับความหวังดี แต่เขานั้นไม่ต้องการให้อาวุธวิญญาณที่เขาได้สร้างขึ้นโจมตีบ้านเกิดของตัวเองในอนาคต ซึ่งทางด้านอาจารย์เฉินจือเวินนั้นก็พอเข้าใจในเรื่องนี้ แต่มีเพียงหอมิงเต๋อเท่านั้นที่มีการออกแบบอาวุธวิญญาณที่ดีพอ ช่วยให้วิศวกรวิญญาณสามารถศึกษาได้มากพอเท่าที่ต้องการ จากนั้นหัววิเห่าก็ได้ถามกลับไปว่า ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งสำนักของเขานั้นเสนอโอกาสที่เหมือนกันให้กับทางด้านอาจารย์เฉินจือเวินอาจารย์เฉินจือเวินนั้นยินดีที่จะเข้าร่วมด้วยหรือไม่ ซึ่งทางด้านอาจารย์เฉินก็ได้คิดว่าสำนักอย่างนั้นหรือหัววิเห่านั้นก็ได้ตอบไปทันทีว่าสำนักถัง และจากนั้นหัววิเห่าก็ได้เล่าไปอีกว่าอาวุธวิญญาณนี้ถูกปรับแต่งตามแผนภาพของบรรพบุรุษสำนักถัง ซึ่งมันก็ได้เรียกว่าหน้าไม้เทพจูเก๋ออาจารย์เฉินจือเวินที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็คิดว่าสำนักถังนั้นได้กลายเป็นอดีตไปแล้ว พร้อมกับการลดลงของอาวุธลับ และในเวลานี้เขาก็แนะนำให้หัววิเห่านั้นควรจะเรียนกับเขาอย่างหนักเสียก่อน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนตัวเต็มในตอนที่ 51 โอเคครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วย และก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับ ซึ่งตัวกับผมเองก็จะไปอ่านทุกคอมเมนต์และตอบทุกคอมเมนต์ทุกคนอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ